ไฟนี่อย่างยาวฮะ มี daylight ในตัวเป็นแบบโปรเจคเตอร์
อา ตัวไฮบริดของแบรนด์ยอดฮิตคือโตโยต้านั่นเองนะคะ
พูดถึงไฮบริดก็ต้องพูดถึงเรื่องประหยัดน้ำมัน
ได้หมดห่วงไปอีกยาวๆนะ
ผมซื้อไปผ่อนหมด ประกันแบตยังไม่หมดเลย ขับแล้วเด่นวิ่งแล้วโดนกับเจ้าไฮบริดค่างวดเพียง เก้าพัน เท่านั้นฮะ
กับ Toyota C H R หนึ่งจุดแปด Mid Hybrid ปี สองพันสิบเก้า พบกับคู่ซีซูโม่
พบกับคู่ซีซูโม่
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ววันนี้เอาตัวพิเศษเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ เรียกว่านานๆจะเข้ามาที
อ่า ใช่
อ่าเป็นตัวไฮบริดของแบรนด์ยอดฮิตคือโตโยต้านั่นเองนะคะ
พูดถึงไฮบริดก็ต้องพูดถึงเรื่องประหยัดน้ำมัน
ใช่สุดๆเลย
อ่า
คันนี้วิ่งได้ประมาณ ยี่สิบ โลลิตรเลยนะการ์ด
โอ้ถือว่าคุ้มมากๆประหยัดมากๆแล้วอีกอย่างหนึ่งคนทั่วไปเนี่ยมักจะกลัวไฮบริดอ่ะพี่พร
อ่า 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 เพราะว่ากลัวว่าแบบเฮ้ยขับไปแล้วถ้าเกิดแบบว่า
ใช่
มีชนมีเสียมีซ่อมเฮ้ยมันจะมีอะไหล่ไหมนะ
อ่า ใช่
อ่า เพราะฉะนั้นคือแต่อันเนี้ยสำหรับตัวนี้เนาะเป็นแบรนด์ฮิตเลยคือโตโยต้าเพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วง
ครับ อ่า
อ่า ตัวนี้แบตมันเป็นไงคะพี่การ์ด
อึดถึกทนฮะเขาเรียกว่า
อ่า
warranty ศูนย์แบตเนี่ยยังเหลืออีก โอ้มันสิบปีปีสองพันยี่สิบเก้าฮะ
อ่า เรียกว่าใช้ได้หมดห่วงไปอีกยาวๆนะ
ใช่ ผมซื้อไปผ่อนหมดประกันแบตยังไม่หมดเลย
อ่าใช
อ่าแล้วตัวข่องโตโยต้าที่ทำไฮบริดขึ้นมาตั้งแต่ปีสิบสอง สิบสามนู่นละ
ใช่ใช
อุ้ยก็ยังท่นอยู่ฮะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่วันนี้
ใช่ อ่า
ผมกับพี่พรเลยเอาเจ้าตัวนี้มาขายท่านนะฮะด้วยความประหยัดละกัน
อ่าเรียกว่า เรียกว่าหายากด้วยเนาะตัวตัวที่เป็น
ใช่
เอส ยู วี Hybrid เนี่ยเนาะกับราคาเบาๆ
ครับ อ่า โอ้ค่างวดเพียงเก้าพันเองอ่ะ
อ่าใช่ถูกต้องเนาะ
อ่าแล้วเดี๋ยวการ์ดพาพี่พรไปดูรอบภายนอกกันเลยดีกว่า
อ่าโอเค
อ่าเขาเรียกว่าดีไซน์เขาสวยมากนะครับ
เออ
ไฟนี่อย่างยาวฮะมี daylight ในตัวเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับกระจังหน้าตรงนี้เป็นแบบ
อ่า เออ
piano black แล้ว
โอเค
นะฮะและที่สำคัญโลใช่โลโก้ของเขาพี่พรนี่
เรียกว่าโฉบเฉี่ยว อ่าต้องมีฟ้าฟ้า
ต้องมีสีฟ้า อ่า
รักโลกรักโลก
เขาเรียกแสดงความถึงรักโลกไฮบริดออกมา
รักโลกไฮบริดนั่นเองอ่า
เออเห็นแล้วคันนี้ไฮบริดไฮบริดเลยอ่า
อ่า ใครอยากเป็นสาวสวยสายรักโลกนะคะ
ใช่
ต้องคันนี้เลยนะคะกับตัวไฮบริดนะคะค่ะ
ใช่ แล้วก็อ่า แล้วที่แถมมาคือเป็นเซ็นเซอร์หน้าโอ้โห
อ๋อโอเคค่ะ
ออปชันนี่เต็มล้อแม็กโรงงานขอบสิบเจ็ดนิ้วครับอ่าแล้วนี่ดูหูดูช้างหูช้างนี่พี่พรเป็นแบบ
อ่าโอเค
แอล อีดี
เออ
แล้ว
อ่าโอเค
นี่ฮะดีไซน์ข้างรถแบบสวยมาก
ค่ะ
เออแล้วนี่
อ่ะพี่ชอบตัวนี้ตัวมือจับมือจับใช่ใช่
ใช่ไหม อ่า โอ้อยู่ไหนฮะอยู่ไหนฮะเขาเรียกว่าซ่อนมือจับแล้วก็ตรงนี้ทำไมครับพี่พร
<laughs> เรียกว่า อ่าตรงนี้เขาเรียกว่าเป็น keyless เนาะก็คือว่าถ้าเกิดแบบกรณีที่เอ่อไม่ได้หยิบกุญแจออกมากุญแจอยู่ในกระเป๋าก็สามารถเปิดเข้าได้เลยอ่า
อ่า อ่า อ่าก็คือล้วงเปิดแหละเวลาปิดก็ทัชแค่นี้เมื่อก่อนเป็นปุ่มหายไปแล้วฮะตัวนี้เป็นตัวใหม่แล้วอ่า
อ่า ทัชอ่า เออ อ่า โอ
ข้างหลังมันแบบล้ำสมัยมากครับ มีเขาเรียกว่าหลาย
อ๋อ
step มากโหสปอยเลอร์หลังก็ได้ไฟท้ายเป็นรูปตัว
เออ อา
C
อา
โอ้โหดูไม่ใหญ่มากกำลังพอดี
เออ
อ่า
เรียกว่าจะขับแบบว่าเป็นแบบว่าไปทำงานธรรมดาก็ได้ หรือแบบว่า
ครับ
สำหรับรับครอบครัวใช้ในครอบครัวหรือว่าแบบเป็นแบบว่าพ่อค้าแม่ค้าก็ได้เนาะ
อ่า ใช้ได้หลายแบบเลยชีวิตประจำวันเนาะ
อา เราลองมาดูแบบว่าท้ายกันหน่อยไหมท้าย
ใช่ อา
ท้ายอะ ดูจุของได้เยอะมากน้อยแค่ไหน
โอ้โฮ
อา
นี่ครับ เขาเรียกว่าไม่ได้แคบอย่างที่คิดเลย
อาโอเค
โอ้โฮเราแถมพรมปูให้ด้วยเนาะ
อา แต่คือถ้าสมมุติว่ากรณีที่อยากจะจุของเยอะเนาะ ก็ถอด
ใส่ของสูง ๆใช่
อา
เขาเรียกว่าไลฟ์สไตล์
อา
ถ้าไลฟ์สไตล์แบบพี่พรน่ะผมแนะนำเอานี้ทิ้งไปเลย
อา <laughs>
<laughs> เพราะว่าของอยู่นี่
อา ใช่ หรือว่าแบบว่าวันไหนที่แบบว่าของเยอะทุกของพับเบาะได้ด้วยใช่ไหมอา
<laughs> ใช่ เออ ใช่
เบาะพับง่ายด้วย อา
อา ก็ยังเป็นพับ หกสิบ สี่สิบอยู่อา
อา ยังเป็นพับ หกสิบสี่สิบ แป๊บหนึ่งนะ
อ่าเดี๋ยวผมลองวาง อานี่ครับ
โอเค
ก็พับราบได้เลย
เนี่ยก็เรียกว่าวันไหนที่แบบว่าจะไปขนของก็
อืม
พับเบาะลงไป ขนแบบว่าขนของที่แบบว่าใหญ่
ใช่
ๆยาว
อา
ๆ ได้ด้วยเนาะ หรือแบบ เฮ้ย วันไหนอยากไปแคมปิง อาสามารถที่จะแบบว่าขนของไปได้เนาะ
โอ้โฮ ใช่ แต่ส่วนใหญ่นะ ถ้ามีเด็กนะ แบบพ่อแม่นั่งหน้า
อา
เขาปูผ้าปูที่นอนตรงนี้เลยครับเด็กนอนได้สบายเลยข้างนอกเรียกว่าเด็ดแล้ว
อ๋อนอนสบาย
ผมอยากเห็นข้างในบ้างอะครับ
อามา
อา
ๆ มาดูข้างในดีกว่า เดี๋ยวพี่พาดูข้างใน่
ใช
มา อาภายในนะการ์ดเนี่ยบอกเลยว่าแบบเขาดิไซน์มาแบบว่าสวยงามเนาะ
อืม อะฮะ อืม
อย่างเบาะเนี่ยก็ชอบมาก มันเป็นเบาะหนัง แต่ว่าคือเขาก็ไปเติมแบบว่าลาย Diamond Cut เออทำให้เบาะมันดูแบบมีอะไรขึ้นมา
โอ้โฮ มีมิติขึ้นมาหน่อย
อา มีมิติดูโฉบเฉี่ยวดูสปอร์ต
อืมใช่
แล้วก็คือทรงเบาะเขาอะก็จะเป็นแบบว่า
อืม
เขาเรียกว่าทรงอะไรแบบมีปีก อย่างเงี้ย
อาสปอร์ตนิดหนึ่งอามีปีก
อาก็แบบนั่งสบาย นั่งสบาย มันก็โอบตัว อย่างเงี้ยค่ะ
ใช
มัน่ก็จะทำให้แบบว่าเวลาขับรถทางไกลก็นั่งสบายเนาะ
ได้ อ่า นี่ขอขัดนิดหนึ่งครับ
อา ค่ะ
ผมดูจากข้างหลังเนี่ย
อืม
ทั้งบล็อกคอนโซลเกียร์พวงมาลัย
อา
หน้าจอเหมือนยานแม่มาก
เออ
ๆ เลย เนาะล้ำมาก
เรียกว่าอันเนี้ยนะ คือเขาก็จะแบบ ตรงนี้คือเขาจะเป็นหนังแล้วล่ะนะ
อา ครับ
นะคะ ประดับให้มันดูแบบว่าหรูหราไฮโซขึ้นมานะคะ
อา เป็นหนังเย็บอืม
อ่าตรงคอนโซลหน้าเนี่ยก็คือเป็นแบบ เอ่อ ดำ Piano Black เนาะ
โอ้โฮ
อา เสร็จแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยพวกฟีเจอร์ฟังก์ชันเขาก็จัดมาครบนะ
อา ได้อะไรมั่งนี่
อาตัวหน้าจอก็เป็น Touch Screen เรียบร้อยแล้วอา
อา นี่หน้าจอโรงงานเลย
ใช่
โอ้โฮ
แอร์ปรับแยกด้วยนะ ซ้ายขวานี
เป็นแบบ Duo
่ อาเรียกว่าแบบว่าเฮ้ย
อาอิสระ
หนาวเหรอจ๊ะน้องอา
อา
เดี๋ยวพี่ปรับให้
อา
อา ร้อนเหรอจ๊ะ มาเดี๋ยวพี่ปรับให้ <laughs> พี่ก๊อปคำพูดการ์ดมา <laughs>
คำพูดนี้คุ้น ๆ มากเลย <laughs> อ๋อ ไม่ใช่ครับ ผมก็ดูจากกูเกิลครับ <laughs> เออ
เออ โอเค ก็คือเรียกว่าปรับแยกซ้ายขวา
อา
ทำให้แบบว่าคนขับกับคนนั่งเนี่ยแบบว่าสำหรับคนขี้หนาวขี้ร้อนต่างกัน
ใช
อะไรอย่างเงี้ย
่แยกอิสระไปเลย
แยกอิสระอา
อา
โอเค เสร็จแล้วก็ตัวนี้เนาะก็มีตัวเบรกมือไฟฟ้ามาด้วยนะคะ
โอ้ได้ไฟฟ้าด้วย
ใช่ มีแบบกันลื่น เอ่อพวกเบรก
อา
Hold อา แล้วก็มีที่สำคัญคือมีตัว อี วี Mode ด้วย
อี วี Mode เผื่อรถติด
อา
ประหยัดน้ำมันไปอีก
ใช่ ใช
เมื่อกี้เราบ่อกว่า ยี่สิบ กิโลลิตรแล้ว นี่ได้อี
เออ
วี Mode นี่บวก ๆ เลยนะ
ใช่
อา
อา แล้วก็ตัวพวงมาลัยเขาเนาะ พวงมาลัยเขาก็เป็น Multi-function มาแล้วอาสามารถที่จะบังคับ
โอ้โห
เอ่อ เสียง อะไรอย่างเงี้ย ตัว เอ่อ sync กับตัวหน้าจอกลางได้เลยนะคะ
อ่า ใช่บลูทูธได้
อา นอกจากแบบว่ามี Multi แล้วเนี่ย ก็ยังมี
ครับ
Cruise Control มาให้ด้วยนะ
โอ้โหอี
อา เรียกว่า
วีใส่มาเต็ม อ่า
อา ใช่เรียกว่าจัดมาครบนะ แล้วก็ไอ้พวกแบบว่าจุ๊กจิ๊ก ๆ อะ ช่องแบบอะไรนะ ใส่กระติกน้ำ ใส่
อือหือ
เอ่อ ตรงด้านในมี
ใช่
มีตัวสายชาร์จอะไรอย่างเงี้ย
power outlet ให้
Power Outlet เออมาเรียบร้อย
โอ้โหครบเลยไอ้ไอ้นี่ยืมคอนโซลไปใส่รถตัวเองได้ไหมฮะ
อา <laughs>
<laughs> มันยาวมากแล้วใส่ช่องเต็มไปหมดเลย
เออ อา เรียกว่าเขาดีไซน์มาแบบให้ครบถ้วนเลยเนาะ
อ่า อืม
แล้วก็สำหรับคนที่มีลูกเล็กเนี่ย เบาะหลังก็มี Isofix อาเดี๋ยวถ้าใครที่แบบว่ามีลูกเล็กต้องติดคาร์ซีตก็สบายเนาะก็ใช้
อ่ามี อืม
Isofix เกี่ยวได้เลยนะคะ
อืม นี่ประตูหลังพี่พรก็เด่นนะ
อา
มีที่ใส่แก้วให้ปกติไม่มีนะฮะ
เออ อา
ประหยัดแล้วไม่พอความปลอดภัยมาที่หนึ่ง
อา
ผมเห็นนะเป็นมีแอร์แบ็กถึงหกลูก
Airbag เยอะมากใช่
โอ้โห
ๆ Airbag เยอะมากจริงๆ
ข้างหลังนี่มีด้วย
อา
โอ้
เรียกว่ามีแบบครบทุกจุดเอ่อ
ใช่ ใช
ขับได้อย่างปลอดภัยสบายหายห่วงเลยเนาะ
่ อืม
ใครอยากได้ เอ่อ รถ เอส ยู วี นะคะไฮบริดที่ทั้งประหยัดน้ำมันนะคะ
ครับ อืม
แล้วก็ออปชัน ฟังก์ชันครบถ้วนแบบนี้นะ อย่าลืมทักกันเข้ามานะคะ ค่าตัวน้องแค่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน กับผ่อนเบาๆ
โอ้โห
เริ่มต้นแค่ เก้าพัน บาทเท่านั้นเนาะการ์ด
ผ่อนแค่เก้าพันแล้วได้ออปชั่นภายนอกก็โคตรสวยภายในก็โคตรเยอะโอ้โหคุ้มมากๆฮะ
อา
ถ้าใครสนใจรถคันนี้ฮะฝากไว้หน่อยฮะ
ค่ะ
Sumo Car ตั้งอยู่ที่อ่อนนุชแปดสิบ ติดกับโลตัสมาร์เก็ตนี่เลยฮะ
อา
มาง่ายๆเลยฮะ
ถ้าใครนะคะมาไม่ถูกยังไงทัก inbox มาได้ เรามีทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยูทูบเนาะ TikTok Facebook นะคะ
อ่า ครับ
เอ่อหรือว่า
อ่า
line แอดทักกันเข้ามาได้ทุกช่องทาง แล้วช่วงนี้เราไลฟ์ TikTok กัน
ใช่ ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
อาเกือบทุกวันนะคะ
อ่า แล้วใครที่อยากดูรถคันไหนนะฮะ เหมือนเดิมนะฝากคอมเมนต์เข้ามานะฮะ
ค่ะ
กด Subscribe กดแชร์ให้เราด้วยแล้วกัน
ค่ะ
เราจะเอารถมาให้เรื่อยๆแหละ นี่ก็รถเริ่มทยอยมาอีกแล้ว
ได้ ใช่
อ่า
เข้าใหม่ทุกวันนะคะ
ใช่ ก็คือเราเข้ามาคือรถ mass mass ทั้งนั้นเลย รถหายากเราก็เอาเข้ามานะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มีให้หมดแล้วกันเนาะ
ใครอยากได้คันไหนทักมาบอกเลย หรือว่าถ้าใครอยากจะจัดไฟแนนซ์นะคะ
ได้
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่กรุงเทพเนาะ อยู่ต่างจังหวัดเราก็มีไฟแนนซ์นะคะ
ครับ
ส่งไปเลยนะคะถึงที่จัดผ่าน
ใช่ ส่งฟรีทั่วไทยอ่า
อา
ไปหมดฮะทุกภาคฮะ ยกเว้น เลยทะเลไปไม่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 ส่งแล้ว
<laughs>
<laughs> โอเค วันนี้ลาไปก่อนครับ กับคู่ซีซูโม
ซูโม่
่